One two three มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือโอ้สุดยอดมากๆหัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อยพบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อย
หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย กันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนางต่อมาก็คือกลางนิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อยนะครับ
ก่อนเริ่มทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆคุณครูจะต้องให้เด็กๆนะคะวางบทบาทก่อนไม่งั้นเด็กๆแย่งกันเลยค่ะเพราะใครๆก็อยากไปหยิบใช่ไหมคะคุณนิว
ใช่ครับ
หนึ่งนะคะคือเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะหรือประธานกลุ่มนะคะมีหน้าที่อะไรทวนอีกครั้งค่ะ
มีหน้าที่บทบาทหน้าที่ของหัวหน้าก็คือคอยดูแลลูกน้องในกลุ่มนะครับคอยดูแลสมาชิกในกลุ่มแล้วก็มอบหมายหน้าที่สำคัญต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ และสอง คือเลขากลุ่มนะคะมีหน้าที่
เลขากลุ่มมีหน้าที่ไปรับอุปกรณ์นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับมาที่กลุ่มของตัวเองครับ
ให้ได้เยอะที่สุด นะครับให้ได้เยอะที่สุดด้วย
เอามาแข่งกันต้องลอยน้ำได้ที่
100
ลอยน้ำนะครับ ตอนนี้ใส่ลูกแก้วไปได้4ลูกแล้วหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน7ลูกแล้วนะครับ
ตอนนี้สถิตินะคะอยู่ที่กลุ่มที่ 4 นะคะ ได้ลูกแก้ว7ลูกนะคะ
กลุ่มที่ 3 นะครับเกทับได้ 13 ลูกแล้วนะครับ
โอ้โห เกทับด้วยนะคะกลุ่มนั้น
ยังครับ
4ลำไหนแตกแล้วเอาลงมา
ก็มีข้อจำกัดหลายข้อจำกัดเช่นกันนะครับ
5 6 5 7 5 8 5 9 6 6
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแชร์ความคิดกันนะคะในกลุ่มเพราะว่าหลากหลายอันดับแรกก็เริ่มมาจากตรงนี้นะคะตัวเล็กๆก็เลยว่ามันสามารถจุได้ดีทีนี้เราก็เลยทำให้มันขนาดใหญ่ขึ้น โดย ทำพื้นให้แบนมากที่สุดนะคะ
โอเคค่ะโดยสรุปนะคะของที่8เทสดูแล้วได้รูปแบบที่ดีที่สุดคือเขาตั้งชื่อว่าเป็นรูปแบบฝากล่องค่ะคุณตุ๊กตา
รูปแบบฝากล่องเรือฝากล่อง
เรือฝากล่องค่ะ
เรือกล่องนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะกลุ่มของพวกเรากลุ่มที่ 4 ก็ได้คล้ายๆกล่องเหมือนกันค่ะแต่ของเราบรรจุได้80
เอาเรือกล่องได้80 นะครับ
ที่จริงได้เยอะอีกค่ะแต่เรากลัวมันจมก่อนก็เลยยังไม่ใส่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณกลุ่มที่4ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สำหรับสิ่งที่เด็กได้จากกิจกรรมนี้นะคะก็คือการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองการลองผิดลองถูกนะคะ ประดิษฐ์เรือหลายๆรูปแบบแล้วเราก็เอามาทดสอบนะคะ นับจำนวนนะคะก้อนหินที่บรรทุกได้แล้วก็ร่วมกันลงข้อสรุปเลือกแบบเรือที่ดีที่สุดค่ะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
ครับขอบคุณกลุ่มหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กลุ่มหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แบบเรือแล้ว เกิดข้อสงสัยอะไรจากการทำกิจกรรมนี้บ้างครับ ตอนนี้เป็นเด็กนะครับ สงสัยอะไรจากการทำกิจกรรมนี้ให้แต่ละกลุ่ม คิดข้อสงสัย นะครับของกลุ่มหนึ่งข้อสงสัยครับ
ในกลุ่มที่ 5 นะคะมีความสงสัยว่า ในการบรรทุกของเรือนะคะถ้าเราจะหาวัสดุอื่นมาเสริมช่วยเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้มากขึ้นเราจะใช้อะไรที่ดีที่สุดค่ะ
มีกลุ่มไหนไหมครับ
กลุ่มนี้เหมือนสงสัยเหมือนกันกลุ่มเหมือนกัน
กลุ่มหนึ่งเหมือนใช่ไหมครับ
สงสัยคนละแบบ
ต่างกันตรงไหนครับ
คือ ของกลุ่มเรานะครับถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กป .2 เนี่ยคุณครูบอกว่าทำยังไงถึงจะรับน้ำหนักได้เยอะและเรือไม่จมแล้วเด็ก ทำเรือเสร็จปุ๊บเรือมันจมอ่ะ เราอาจจะคิดว่าทำยังไง น้ำถึงจะไม่ซึมเข้ามาในเรือ ครับเข้ามาในกระดาษของเขาแผ่นกระดาษของเขาจะได้แบบว่าอยู่ทนนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ทำยังไงน้ำถึงจะเข้าเรือไม่ได้ใช่ไหมครับไม่เข้าในเรือนะครับ
อ่า ใช่ครับ ครับ
ต้องเป็นคำถามที่สามารถ ใช้กระบวนการเพื่อหาคำตอบได้ นะครับ
ทำไมกระดาษถึงไม่เปียกนะคะเราก็สงสัยว่าจะทำยังไงไม่ให้ไม่เปียกเลย แล้วก็ให้บรรทุกได้ เยอะที่สุด นะคะ
หนึ่งเราได้คำถามแล้วทำยังไงถึงเรือถึงจะแข็งแรง นะครับเรามาสันนิษฐานในกลุ่มของเราซิว่าทำยังไงเรือถึงจะแข็งแรง ได้ข้อสันนิษฐานสองได้ วิธีการ นะครับ
ครับผม
แน่นอนครับว่าช็อปของเรามีวัสดุที่มีให้อยู่จำกัดนะครับ
ก็กลุ่ม 5ของเรานะครับเรามีสมมติฐานคือว่า
อยู่ทางด้าน
เราจะใช้เทียนไข
ขวามือของห้องประชุมนะครับ
ในการ
เด็กๆสามารถมาเลือกหาวัสดุอุปกรณ์ได้นะครับ
ถูที่ผิวกระดาษเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้า
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณครูตูมตามบอกแล้วว่าไม่จำเป็นที่แต่ละกลุ่มจะต้อง
กระดาษได้ง่ายครับ ก็เลยมาเลือกหาดูเทียนไขครับ
ของเรานะคะที่ทำให้เรือแข็งแรงนะคะ ก็คือจะใช้เทียนนะคะในการถูนะคะบริเวณพื้นขอบเรือนะคะ เพื่อ ลดการซึมของน้ำนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือใช้สกอตเทปนะคะ
และที่สำคัญนะครับห้องเรียนของเรามีเวลา จำกัดนะครับ 30 นาทีนะครับที่คุณครูจะต้องออกแบบนะครับ
ติดตรง ขอบช่วงขอบของเรือนะคะ เพื่อเพิ่มการแข็งแรง
ออกแบบกิจกรรมนะครับภาย
ตอนนี้เราจะสร้างเป็นแพค่ะ
ประหยัดนะครับ
ให้โดยใช้หลอด
คุณภาพที่สุดเนาะคุณครู
ก็คือจะเอาหลอดวางไว้ข้างล่าง
ตอนนี้ห้องเรียนยิ้มเป้นนะครับ
ข้างล่างเรือกระดาษของเราค่ะ
ไอเดียเยอะแยะมากนะครับในแต่ละกลุ่ม
แล้วก็โอกาสที่กระดาษของเราจะโดนน้ำมันก็จะน้อย
ก็จะด้านหลังก็จะติดเทปใสค่ะให้น้ำมันซึม ให้น้ำมันซึมยากขึ้น ให้น้ำมันไม่ซึมเลยแหละ แล้วก็เห็นทางนั้นจะทำเป็นโครงเรือใช่ไหมคะ
โครงเรือ
โครงเรือใส่ด้านใน
ข้างในก็ใส่โครงเรือ
ข้างในก็ใส่
ใส่กระดูกเรือ
ข้างนอกติดสกอตเทปใส ข้างในใส่โครงเรือค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะคำถามก็คือทำอย่างไรเรือจึงจะแข็งแรงนะคะสำหรับข้อสันนิษฐานก็คือเมื่อเรานั้นนำเทียนไขมาถูกับกระดาษจะทำให้เรือนั้นแข็งแรงขึ้นกว่ากระดาษที่ไม่ได้ถูเทียนไข ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะก็คือเราสร้างเรือมาสองลำลำหนึ่งนะคะก็ถูกระดาษนะคะด้วยเทียนไขทั้งสองด้านอีกลำหนึ่งนั้นนะคะไม่ได้ถูกระดาษไม่ได้ถูเทียนไขในกระดาษนะคะแล้วเรานะก็สร้างเรือมานะคะจากนั้นก็นำมาลอยแล้วก็ นำลูกแก้วนะคะลงมาในเรือทั้งสองลำจนกว่าเรือนั้นจะจมนะคะสรุปก็คือเรือที่ไม่ได้ถูเทียนไขนะคะสามารถที่จะบรรทุกลูกแก้วได้ทั้งหมด 18 ลูก ส่วนเรือที่ถูเทียนไขสามารถที่จะบรรทุกลูกแก้วได้ทั้งหมด 24 ลูก สรุปผลการทดลองก็คือเรือที่สร้างจากกระดาษ A4 ที่ไม่ได้ถูด้วยเทียนไขนะคะจะ ไม่มีความแข็งแรงเท่ากับเรือที่ ถูด้วยเทียนไขค่ะ
คำถามนะคะทำอย่างไรเรือกระดาษถึงแข็งแรง และก็บรรจุได้ที่สุดได้มากที่สุดนะคะสมมุติฐานของเราก็คือ ใช้เทปใส ปิดเรือกระดาษนะคะทั้ง ด้านล่างและก็ด้านข้างนะคะเรือแข็งแรงที่สุดนะคะจากกระบวนการทดลองของเรานะคะเราใช้3แบบนะคะก็คือแบบที่1ใช้เทียนไขแบบที่2ใช้หลอดและก็แบบที่3นะคะใช้เทปกาวปิดนะคะผลปรากฏว่า ใช้เทปใสนะคะสามารถบรรจุได้120ลูกแก้วได้120ลูกนะคะซึ่งได้เยอะที่สุดนะคะ หลอดได้112ก็จมนะคะแล้วก็ใช้เทียนไขได้60ก็จมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูจะไม่บอกว่า เราจะทำกิจกรรมนี้ ลำดับต่อไปเราจะทำสิ่งนี้ถ้าครูบอกว่าเราจะทำสิ่งนี้ต่อไปเป็นกิจกรรมชี้แนะครับจะยกตัวอย่างการแข่งเรือการหาปลาการไปกินข้าวในแพ อันนี้คือ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กมากที่สุดนะครับคำถามต้องเกิดจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กนะครับ เกิดจากปรากฏการณ์ทางเกิดจากธรรมชาติธรรมชาติก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กนะครับเด็กได้ทำเด็กได้เห็นเด็กได้รู้นะครับเด็กสงสัยเอง นะครับแล้วเด็กเลือกคำถามเองย้ำว่าคำถามนั้นต้องเป็นคำถามที่สามารถใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หาคำตอบได้ นะครับ